ถ้าคุณเลือกที่จะรอเขาต่อไป การรอคอยครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ ลองมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะ ถ้ารอแล้วคุ้มเราก็จะได้มีกำลังใจรอ แต่ถ้าไม่คุ้มค่าเราก็จะได้ตัดสินใจเดินหน้า โอเค ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งคุณและเขาอ่ะจะมีในพลังงานของความทิฐิอีโก้ การเอาชนะ การไม่ยอมกันนะคะ คือไพ่ต่อสู้มันขึ้นมาเยอะมากเลย ราชินีดาบ 5 ดาบ แล้วก็ไพ่7ไม้เท้าอ่ะนะ มองว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองมีดี แล้วก็ต่างคนก็ต่างเหมือนกับ ถ้าไม่ได้ในแบบที่ตัวเองต้องการอ่ะ ก็จะยืนกราน ในคำตอบนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะรอเขา สิ่งแรกเลยคำถามว่ามันจะมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม มีโอกาสนะ มีโอกาส แต่เขาจะติดต่อกลับมาในลักษณะที่ว่าเขาไปไม่รอด บางคนก็คือเขาไปคบกับคนอื่นๆแล้ว มันไปต่อกันไม่ได้ มีปัญหาเลิกลาต้องการคุณก็จะกลับมาหาคุณ หรือบางกรณีก็คือเขาจะกลับมาเป็นพักๆ เวลาที่เขากับคนของเขาไปกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เขาก็จะกลับมาเหมือนเติมเต็มกำลังใจจากคุณนะคะ กับอีกประเด็นที่2ก็คือเขามีปัญหาชีวิตมีอุปสรรค นะคะ การเงินการงาน อยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือคุณ นะ มีไพ่ของการที่ชีวิตมันติดขัดมันมีอุปสรรคแล้วก็กลับมาขอความช่วยเหลือ แต่พลังงานของไพ่อะถ้าคุณคาดหวังว่าการรอเขา และเขาอะเหมือนกับว่าจะรักคุณโหยหาคุณจนอยากกลับมาไหม ไพ่ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักเลย นะคะ แต่มีแต่พลังงานของคนที่ทิฐิแรงอีโก้แรงอยากจะเอาชนะ เพราะฉะนั้นมองว่าส่วนหนึ่งถ้าจะกลับมาก็เพราะว่าอยากจะกลับมาเอาชนะคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ ดูซิอ่ะยังไงต่อ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะตอนนี้อ่ะ ก็ยังมีความคิดถึงอยู่นะ มีการเข้ามาสอดส่อง แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยที่มัน เลิกลากันไปเนี่ย ในความคิดของเขา เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่การพักจากปัญหานะคะ เป็นการพักช่วงที่สถานการณ์มันจะไปต่อมันอาจจะรุนแรงหรือมันอาจจะหนักหน่วงขึ้น ทั้งคู่ควรจะห่างกันไปก่อน รอให้ใจเย็น รอให้มีสติกันมากกว่านี้นะคะ ยังเห็นพลังงานของคนที่ยังคิดถึงแล้วก็เข้ามาสอดส่อง นะ แล้วก็พลังงานของใครคนนั้นที่เขาก็มีการคิดมีการทบทวนอยู่ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะตัดขาดกับคุณ ยังมีการหยิบเรื่องของคุณไปพิจารณาใช้เหตุผลชั่งใจอยู่ และท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็จะคิดได้ว่าคุณก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจ ที่ทำให้เขาอยากติดต่อที่ทำให้เขาอยากเข้าหา เพราะฉะนั้นเขายังมีโอกาสจะติดต่อ แต่การติดต่อกลับมามันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดูหวานดูโรแมนติก เขาอาจจะติดต่อมาในรูปแบบที่พูดคุยทักทายนะ อาจจะแข็งแข็งห้วนๆ หรืออาจจะไม่ได้ดูอ่อนโยนละมุนสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่า ขอชัดๆเลยว่าลึกๆแล้วอ่ะเขายังรักเราไหมอ่ะยังรักเราไหมยังรักไหมโอเคคำถามสั้นๆเลยเขายังรักไหมก็ยังรักอยู่นะคะยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่เพียงแต่ว่าความรู้สึกที่เคยมีให้คุณมันไม่เท่าเดิมมันถูกแบ่งปันมันถูกเฉลี่ยออกไปไพ่สี่เหรียญไพ่หกเหรียญมองว่าเขาอาจจะรักคุณไม่เท่าเดิมแล้วหรือชอบคุณไม่เท่าเดิมเพราะว่าเขามีตัวเลือกอื่นๆมาเปรียบเทียบและใจเขาก็ค่อนข้างที่จะเอนเอียงไปกับตัวเลือกนั้นเขายังเสียดายคุณ เขาอยากจะเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกเป็นตัวเปรียบเทียบ เผื่อว่าอีกความสัมพันธ์หนึ่งอ่ะมันไปกันได้ไม่ดี เขาก็จะได้ไม่สูญเสียอะไร เพราะก็ยังมีคุณไว้อยู่นั่นเองนะคะ หรือบางกรณีเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ฐานะการงานการเงินมั่นคง คุณเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขามีคุณไว้อะบางทีเวลาเขาติดขัดอะไรอะคุณก็ยังช่วยเหลือเขาได้ support เขาได้ ออกแนวแบบว่าก็มีความเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ได้อะแต่ไพ่ก็อย่างที่บอกแหละว่าตั้งแต่เปิดมาไพ่ก็ไม่ค่อยพูดถึงความรักสักเท่าไหร่ ในชุดนี้ก็จะชัดเจนมากในการที่แบบว่าเหมือนเขาเห็นแก่ตัวมีแต่อยากได้ไม่ยอมเสียอะไรนะคะแม้แต่ตัวเองจะไปคุยกับคนใหม่ก็ยังอยากที่จะเก็บเราไว้เพื่อเปรียบเทียบนะคะมาดูซิว่าอ่ะชัดๆไปเลยถ้าตัดสินใจรอเขาอ่ะจะเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าหรือไม่นะห้าถ้วยค่ะ High Priestess นะคะราชินีราชาถ้วยสิ Emperor แล้วก็ Devil โอเค สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจนะ คนคนนี้อันดับแรกเขาเป็นคนที่รักตัวเอง เขาเป็นคนที่นึกถึงความสุขของเขาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ ครั้งถ้าคุณรอ การเขาจะกลับมาไหมมีโอกาสค่ะนะคะ เพราะว่าคุณกับเขามันยังมีอะไรที่ยังโยงกันอยู่ บางคู่คือโยงด้วยเวรกรรม บางคู่ก็โยงกันไว้ด้วยความเสน่หา passion แรงดึงดูด แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าการกลับมาของเขาอะเขาจะกลับมารักมาใส่ใจมาเอาอกเอาใจคุณ หรือมาทำให้คุณรู้สึกว่าเติมเต็มอะก็คงไม่ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกเขารักตัวเอง เขาจะทำอะไรเขาก็นึกถึงความสุขเขาเป็นที่ตั้ง แล้วก็ อาการของเขาอะก็จะมาแล้วก็จะเป็นในรูปแบบเดิม รูปแบบแรกก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเป็นคนคุยก็คือไม่ชัดเจน ไม่คุณอยากได้สถานะเขาก็ไม่ให้สถานะ หรือบางกรณีเขาอาจจะกลับมาในรูปแบบที่ว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่กลับมาคุยกับคุณเป็นความสัมพันธ์ลับๆ เป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อน นะคะ หรือบางกรณีเขาอาจจะเป็นคนโสดจริง ๆ นั่นแหละ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีปมในอดีตเคยผิดหวังจากความรัก แล้วก็ทำให้เขาอะไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือเรียนรู้กับคนใหม่ ๆนะคะ แต่เขาก็จะแค่ติดต่อกลับมาหาคุณในรูปแบบของ ความเสน่หา นะคะ หรือบางทีก็เป็นในเรื่อง benefit เรื่อง18 บวกพวกนี้ แต่เป็นแค่ว่าเอามาเติมเต็ม เพราะว่าตัวเขาอะยังไม่พร้อมจริง ๆ ที่จะสูญเสีย safe zone หรือความเป็นอิสระ เพื่อที่จะมีแฟนมาผูกมัด ใดๆก็แล้วแต่ที่พูดมาทั้งหมดน่ะมันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะกลับมา ให้ความไม่ชัดเจนกับคุณ หรืออาจจะกลับมาแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ไม่เปิดตัว หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนๆหรือแค่กลับมาด้วยเรื่องความเหงา ความโดดเดี่ยว ความ 18 บวกกับคุณเท่านั้น แต่ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของความที่จริงจังอยากจะ ไปต่อกับคุณในรูปแบบความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนที่มั่นคงนะคะ มองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ ทีนี้มาดูซิว่า ถ้าคุณเป็นนักสู้ที่อยากจะพยายามต่อไป ความพยายามของคุณนะคะ ในอนาคตจะสามารถ เปิดใจทำให้เขาอะอยากจะจริงจังกับคุณหรือไม่ ไพ่ใบนี้มาบ่อยนะ ไพ่ลังเลนะ ไพ่ไม่ชัดเจน ไพ่ไม่หนักแน่น โอเค สิ่งที่หมอเห็นนะคะ คือคนคนนี้เขาจะมีคารมดีอะวาทศิลป์ดี แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ พูดจามีเสน่ห์ หรือนิสัยเขามีเสน่ห์ เชื่อว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมา มาง้อคุณหรือมามีวิธีพูดโน้มน้าวให้คุณใจอ่อน ให้คุณเปิดใจให้เขา และคุณก็จะใจอ่อนเปิดใจให้เขาด้วย ทีนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณน่ะคิดว่าเออแล้วฉันพยายามละสู้ต่อ มีโอกาสที่ทำไปเรื่อยๆทำดีไป เขาจะเห็นคุณค่าไหม หมอมองว่า สิ่งที่เขาคิดนะตอนนี้เขายังรักอิสระ เขายังไม่พร้อมที่จะให้ความจริงจังหรือชัดเจนกับคุณเลย เขาอยากได้ความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อน หรือคนคุยเท่านั้น เขามีปมในอดีต เขาเคยผิดหวังจากความรัก แล้วมันยังเหมือนกับว่าเขายังเจ็บปวดกับความผิดหวังกับปมนั้นอยู่ แล้วเขาก็ยังไม่มีแรงกำลังใจพอที่อยากจะลุกขึ้น เปิดใจให้กับใครหรือความรักครั้งใหม่ เขาก็เลยเลือกที่จะเหมือน save ความรู้สึกตัวเองด้วยการที่เวลาที่มีความสัมพันธ์ใด ๆ เข้ามา ก็จะพยายามที่จะหักห้ามตัวเองไม่พัฒนาความสัมพันธ์ เห็นไหมคะว่า พอรักอ่ะอยากจะไปต่อนะคะ แต่เขาก็จะต้องนึกถึงปมในอดีตนะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนความรักให้เป็นในรูปแบบเพื่อน หรือเป็นในรูปแบบความสัมพันธ์ที่สนุกสนานแบบคนคุยนะคะโดยรวมไพ่ก็จะถือว่าถ้าคุณฮึดสู้อยากจะพยายามคุณพยายามได้นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังเห็นอยู่ว่าในช่วงนี้เขาก็ให้คุณได้แค่คนคุยหรือเพื่อนเท่านั้นนั่นเองนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ